ความรู้ในโลกโซเชียลนะครับ พอดีไปพ้อสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ มาเบิ่งเอ้าโตมาต้นยางงามเลยตอนนี้ หนานเฉาเวยโตมาต้นยางงามเลยตอนนี้ หนานเฉาเวย เพราะว่าสิอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกฟ้าทะลายโจรนะครับ ต้นพญายอนะครับมีฤทธิ์เป็นเป็นยาเย็นนะครับ แต่ เพราะว่าสิอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกฟ้าทะลายโจรนะครับ ต้นพญายอนะครับมีฤทธิ์เป็นเป็นยาเย็นนะครับ แต่ ที่เอามาให้เบิ่งมื้อนี้อยากให้พี่น้องได้รู้จักไว้ว่าสรรพคุณเพิ่นมีหยังชื่อเพิ่นคืออิหยัง มีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีนนะครับ อาจสิรู้จักหลายๆคนอาจสิได้ปลูก แต่ในขณะเดียวกันหลายๆคนก็อาจสิบ่รู้จักนะครับ หนานเฉาเว่ยหรือป่าช้าเหงา แล้วกินเพิ่นว่ามีรสขมวิธีของโคก็ยังบ่เคยได้ลองอยู่ ว่าขมส่ำใดนะครับ แต่ก่อนมาอยู่จีนก็มาแต่แอฟริกาพุ่นละเพิ่นว่า มาในเมืองไทยบ่ว่าบ่เกินยี่สิบปีหรอกนะครับถึงเข้ามาในเมืองไทยได้บ่กี่ปีหรือป่าช้าเหงานะครับ สรรพคุณที่น่าสนใจ สรรพคุณเพิ่นที่น่าสนใจคือ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ต้นนี้งาม เกิดง่าย พอดีพี่เพียงน้องเพิ่นเพิ่นลื้อทิ้งเพิ่นบอกว่าเอาไป ที่เอามาให้เบิ่งมื้อนี้อยากให้พี่น้องได้รู้จักไว้ว่าสรรพคุณเพิ่นมีหยังชื่อเพิ่นคืออิหยัง มีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีนนะครับ หรือป่าช้าเหงานะครับ สรรพคุณที่น่าสนใจ สรรพคุณเพิ่นที่น่าสนใจคือ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ละความรู้ในโลกโซเชียลนะครับ พอดีไปพ้อสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ มาเบิ่งเอ้า หนานเฉาเว่ย หรือชื่อภาษาไทยเพิ่นว่าป่าช้าเหงาเพิ่นว่า กำลังเป็นดอกนะครับนะครับ มื้อนี้วันพฤหัสที่ยี่สิบแปด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่งเล่นอยู่ข้างเถียงนานะครับ นั่งเบิ่ง ที่เอามาให้เบิ่งมื้อนี้อยากให้พี่น้องได้รู้จักไว้ว่าสรรพคุณเพิ่นมีหยังชื่อเพิ่นคืออิหยัง มีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีนนะครับ หรือป่าช้าเหงานะครับ สรรพคุณที่น่าสนใจ สรรพคุณเพิ่นที่น่าสนใจคือ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ นั่งอยู่เถียงนาน้อยง้อยโพนกังโกบซอง สบายดีสวัสดีพี่เพียงน้องในการกินสมุนไพร ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในคำแนะนำนะครับ สิพาไปเบิ่งว่าเป็นต้นจั่งใดนะครับ พี่น้องจะได้รู้จักไว้ปีนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับ ต้นหนานเฉาเว่ยพี่น้อง ที่เอามาให้เบิ่งมื้อนี้อยากให้พี่น้องได้รู้จักไว้ว่าสรรพคุณเพิ่นมีหยังชื่อเพิ่นคืออิหยัง มีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีนนะครับ พี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับ ต้นหนานเฉาเว่ยพี่น้องโตมาต้นยางงามเลยตอนนี้ หนานเฉาเว่ย เพราะว่าสิอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกฟ้าทะลายโจรนะครับ ต้นพญายอนะครับมีฤทธิ์เป็นเป็นยาเย็นนะครับ แต่พี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นเคยบอกชื่ออยู่หรอกแต่วิธีคนโคกจำบ่ได้เพิ่งได้มาเบิ่งในโซเชียลว่างั้นจังนึกออกว่าเพิ่นชื่อต้นหยัง หนานเฉาเว่ยหรือชื่อภาษาไทยเพิ่นว่าป่าช้าเหงาเพิ่นว่า กำลังเป็นดอกนะครับ เอาใบสดๆนี่แหละไปล้างน้ำนะครับถ้าใบน้อยก็เอาสักสามใบ ถ้าใบใหญ่ก็เอาแค่ใบเดียวนะครับ ไปเคี่ยวนั่งอยู่เถียงนาน้อยง้อยโพ้นกังโกบซอง สบายดีสวัสดีพี่เพียงน้องปลูกแม่ต้นสมุนไพรได้นี่เพิ่นว่า แต่ว่าคนโคกก็เอามาถิ่มไว้ซื่อบ่ได้ปลูกหรอก แต่ว่าเพิ่นก็ติดนะครับ ติดแล้วก็งอกเติมน้ำตาลในเลือด รักษาความดันนะครับ เพิ่มความดันโลหิตสูงนะครับ เพิ่มต้นนี้อยู่เฮือนเฮาก็มีต้นนี้วะก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เพราะว่าไปเบิ่งแล้วไปฟังเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าประโยชน์หลายนะครับ แต่ว่าพาไปแต่ก่อนมาอยู่จีนก็มาแต่แอฟริกาพุ่นละเพิ่นว่า มาในเมืองไทยบ่ว่าบ่เกินยี่สิบปีหรอกนะครับถึงเข้ามาในเมืองไทยได้บ่กี่ปีโตมาต้นยางงามเลยตอนนี้หนานเฉาเว่ยละความรู้ในโลกโซเชียลนะครับ พอดีไปพ้อสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ มาเบิ่งเอ้าพี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นเคยบอกชื่ออยู่หรอกแต่วิธีคนโคกจำบ่ได้เพิ่งได้มาเบิ่งในโลโซเชียลว่างั้นจังนึกออกว่าเพิ่นชื่อต้นหยัง พี่น้องคุ้นๆตาบ่เพราะว่ารู้สึกว่าสิเห็นกันหลายอยู่นะครับ อยู่ในตามบ้านต้นนี้งาม เกิดง่าย พอดีพี่เพียงน้องเพิ่นเพิ่นรื้อทิ้งเพิ่นบอกว่าเอาไปการกินสมุนไพรต้องมีผู้เชี่ยวชาญในคำแนะนำนะครับสิพาไปเบิ่งว่าเป็นต้นจั่งใดนะครับ พี่น้องจะได้รู้จักไว้หนานเฉาเว่ยหรือชื่อภาษาไทยเพิ่นว่าป่าช้าเหงาเพิ่นว่า กำลังเป็นดอกนะครับสาระความรู้ในโลกโซเชียลนะครับ พอดีไปพ้อสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ มาเบิ่งเอ้ารับฟังไว้ซื่อๆนะครับพี่น้องบ่แนะนำให้ไป ไปใส่เองนะครับยกเว้นมีผู้ที่เพิ่นเก่งผู้ที่เพิ่นเชี่ยวชาญให้คำแนะนำนะครับ ต้นนี้งาม เกิดง่าย พอดีพี่เพียงน้องเพิ่นเพิ่นรื้อทิ้งเพิ่นบอกว่าเอาไปให้ความดันสิเป็นยาตัวมีสิมีตัวยาช่วยขยายหลอดเลือดนะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคความดันสูงเพิ่นว่ารับฟังไว้ซื่อๆนะครับพี่น้องบ่แนะนำให้ไป ไปใส่เองนะครับยกเว้นมีผู้ที่เพิ่นเก่งผู้ที่เพิ่นเชี่ยวชาญให้คำแนะนำนะครับ พี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับ ต้นหนานเฉาเว่ยพี่น้องไปกันครับ ตามวิธีคนโคกมาครับเพราะว่าปลูกไว้หน้าบ้านนี่เอง ได้มาโดยบังเอิญนะครับ พอดี ไปกันครับ ตามวิธีคนโคกมาครับเพราะว่าปลูกไว้หน้าบ้านนี่เอง ได้มาโดยบังเอิญนะครับ พอดีปีนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนหนานเฉาเว่ยหรือชื่อภาษาไทยเพิ่นว่าป่าช้าเหงาเพิ่นว่า กำลังเป็นดอกนะครับ แต่ก่อนมาอยู่จีนก็มาแต่แอฟริกาพุ่นละเพิ่นว่า มาในเมืองไทยบ่ว่าบ่เกินยี่สิบปีหรอกนะครับถึงเข้ามาในเมืองไทยได้บ่กี่ปีต้นนี้อยู่เฮือนเฮาก็มีต้นนี้ว่าก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เพราะว่าไปเบิ่งแล้วไปฟังเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าประโยชน์หลายนะครับ แต่ว่าพาไปต้นนี้งาม เกิดง่าย พอดีพี่เพียงน้องเพิ่นเพิ่นรื้อทิ้งเพิ่นบอกว่าเอาไปให้ความดันสิเป็นยาตัวมีสิมีตัวยาช่วยขยายหลอดเลือดนะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคความดันสูงเพิ่นว่าสาระความรู้ในโลกโซเชียลนะครับ พอดีไปพ้อสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ มาเบิ่งเอ้าโตมาต้นยางงามเลยตอนนี้หนานเฉาเว่ยรู้จักกันไว้นะครับบ่เสียหลายส่วนการใส่ให้ศึกษาดีๆก่อนใส่นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับ ต้นหนานเฉาเว่ยพี่น้องเดี๋ยวกินเพิ่นว่ามีรสขมวิธีของโคก็ยังบ่เคยได้ลองอยู่ ว่าขมส่ำใดนะครับ ต้นนี้งาม เกิดง่าย พอดีพี่เพียงน้องเพิ่นเพิ่นรื้อทิ้งเพิ่นบอกว่าเอาไปแต่ก่อนมาอยู่จีนก็มาแต่แอฟริกาพุ่นละเพิ่นว่า มาในเมืองไทยบ่ว่าบ่เกินยี่สิบปีหรอกนะครับถึงเข้ามาในเมืองไทยได้บ่กี่ปีหนานเฉาเว่ยหรือชื่อภาษาไทยเพิ่นว่าป่าช้าเหงาเพิ่นว่า กำลังเป็นดอกนะครับการกินสมุนไพร ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในคำแนะนำนะครับ สิพาไปเบิ่งว่าเป็นต้นจังไดนะครับพี่น้องจะได้รู้จักไว้ ที่เอามาให้เบิ่งมื้อนี้อยากให้พี่น้องได้รู้จักไว้ว่าสรรพคุณเพิ่นมีหยังชื่อเพิ่นคืออิหยัง มีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีนนะครับ หนานเฉาเหวย หรือชื่อภาษาไทยเพิ่นว่าป่าช้าเหงาเพิ่นว่า กำลังเป็นดอกนะครับปีนะครับ ฝากพี่